เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เราไม่มีเงินไม่มีงบเหมือนคนอื่นเขาไม่มีตังค์ซื้อเครื่องกลั่นน้ำมันแพงๆหรอกค่ะ เราเอาขยะมาต้มเอาถุงพลาสติกมาต้มแล้วมาทำน้ำมันค่ะ ไม่มีเงินอย่างเงี้ย มาขอหนูหนูให้ฟรีเลยนะบางท่านนะขับรถมาอ๋อจีจี้มีน้ำมันให้ป้าสักขวด2ขวดไหมหนูเติมเลยค่ะหนูบอกใส่ไปเต็มถังเลยเพราะพลาสติกแค่โลละ4 บาท1 กิโล1 ลิตรให้ไปฟรีๆไปเลยค่ะเพราะว่าเขาคงไม่มีจริงๆเขาไม่งั้นเขาไม่มาหาเรายันที่หรอกหนูให้ เรียนรู้จากข้อเสียหลายๆที่ถามว่า หนูไปดูที่อื่นไหม แอบดูบ้างค่ะ หลายๆที่หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็เหมือนเป็นครูของเราจำข้อเสียของเขามาดัดแปลงของเราว่าทำยังไง ให้ของเรามันดีขึ้นมามากกว่าเก่าทำยังไงให้น้ำมันของเราออกมาได้สวยและพร้อมใช้งานได้ค่ะ
หนึ่งถังกี่กิโล
30 ถึง 50 กิโลค่ะ
30 กิโลน้ำมันได้กี่ลิตรครับพี่
ถ้าเป็นเบนซิน 30 กิโลจะได้น้ำมัน 30 ลิตรแต่ถ้าเป็นดีเซล
ครับ
30 กิโลจะได้น้ำมัน 36 ลิตร
ครับ
คือถ้าเป็นเขาเรียกอะไร1 ต่อ 2 ค่ะ
พลาสติกข้างหลังนี่เราสามารถใช้ได้หมดใช่ไหมพี่
ได้ค่ะ ทุกตัวนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ
ครับ โอ้
เพราะว่าจีจี้จะมีสูตรให้อยู่แล้วค่ะว่าตัวไหนทำเบนซิน ตัวไหนทำดีเซล
ครับ
เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นถุงอย่างเดียวนะคะ พลาสติกก็กลั่นได้ค่ะ พวก PP PE HDPE กลั่นน้ำมันได้ค่ะเรื่องของเราตอบโจทย์คือแบบว่าสามารถกลั่นได้ทั้งเบนซินและดีเซลเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่บางที่อาจจะไปได้ยินมาว่าข้างล่างดีเซล ข้างบนเบนซินของเราไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ ของเราคัดแยกตั้งแต่ต้นทางออกมาคือไม่ว่าจะข้างล่างหรือข้างบน ถ้าเป็นเบนซินก็เบนซินค่ะ ถ้าเป็นดีเซลก็ดีเซลหมดค่ะ
ครับ
นี่คือความภูมิใจของ คนไทยนะคะที่เราสามารถ เอาถุงพลาสติกมากลั่นให้เป็นน้ำมันได้คือเป็นการ reuse เอาขยะมาแปรให้เป็นน้ำมันแล้วก็เอามาใช้ในครัวเรือนเอามาลดต้นทุน คือมีประโยชน์มากๆนะคะปกติแล้วทุกผู้คนทุกคนน่ะทุกบ้านน่ะ ไปซื้ออาหารไปซื้อของไปซื้อน้ำไปเซเว่นไปตลาดนัดไปของเราจะต้องมีถุงมีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมคะปกติเราซื้อมาเสร็จเราเปิดเรากินเราทิ้งเราก็ไปทิ้งถังขยะใช่ไหมแล้วก็กว่าจะย่อยสลายเนี่ยใช้เวลา 30-40 ปีเลยกว่าจะย่อยสลายเผลอๆก็ยังไม่สลายด้วยแต่ทีนี้เรามีนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาปุ๊บ จากพลาสติกหรือเศษขยะที่เราจะต้องทิ้งเนี่ยเราไม่ต้องทิ้งแล้วเราเก็บมาค่ะ แล้วเราก็เอามากั่นนะคะเราก็จะได้น้ำมัน1 กิโลเราได้1 ลิตรของเราเนี่ยข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือพี่อยากได้เบนซินพี่ก็เอากั่นเชื้อพลาสติกกับเบนซินมากั่นเลยค่ะอยากได้ดีเซลเราก็เลือก